สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ หิตกวยนะครับเป็น ตำแหน่งคือผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านศรีพลแท่นหมู่ที่ สิบสามนะครับตำบลนาซ่าวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์นะครับซึ่ง หมู่บ้านศรีพลแท่นนะครับของเราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีนะครับก็มีการ ออมนะครับมีการฝากออม มีการปล่อยกู้นะครับให้กับสมาชิก ซึ่งในการฝากออมนั้นเราจะฝาก ทุกต้นเดือนนะครับก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ทุกต้นเดือนนะครับจะมีการฝากออม แล้วก็สำหรับนะครับสมาชิกนะครับที่มีความต้องการที่อยากจะขอกู้ เพื่อไปประกอบอาชีพนะครับหรือว่า เรื่องฉุกเฉินนะครับเราก็จะปล่อยกู้ทุกวันที่ห้า ของเดือนนะครับเหมือนกันนะครับนี่ก็กลุ่มออมทรัพย์นะซึ่งกลุ่มของเรานะครับมีการคืนผลนะครับปันหุ้นให้กับ สมาชิกเป็นรายปีนะครับในอัตรา ดอกร้อยละนะครับหกบาทต่อปีนะครับที่เราแบ่งปันให้กับสมาชิก นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีสวัสดิการนะครับให้กับสมาชิกของกลุ่มเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาให้กับสมาชิกของกลุ่มนะครับสำหรับบุตรหลาน แล้วก็เยี่ยมป่วยนะครับเยี่ยมป่วยเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็มีการสงเคราะห์ศพนะครับให้กับสมาชิกนะครับที่มีการ เสียชีวิตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราได้ คืนให้กับหมู่บ้านและชุมชนในกลุ่มออมทรัพย์นั้นก็คือการ สาธารณูปโภคนะครับเป็นน้ำเป็นไฟพวกนี้นะครับไฟฟ้าส่องสว่างภายในหมู่บ้าน ตามจุดที่ไม่มีแล้วก็เพิ่มให้นะครับจุดที่เสียแล้วก็ซ่อม นะครับอันนี้ก็เป็นการ ดูแลนะครับกลุ่มชุมชนของหมู่บ้าน อย่าลืมนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมชมกลุ่มออมทรัพย์ของเราได้นะครับซึ่งนะครับบ้านนี้ก็มีกลุ่มเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกลุ่มแปรรูปอาหารนะครับแล้วก็มีขับสุขภาพนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับขับสุขภาพนาซ่าวนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้านศรีแท่หมู่สิบสาม ใครผ่านไปผ่านมาหรืออยากจะแวะเยี่ยมแวะชมก็เชิญได้นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด หก แปด ศูนย์ ห้า นะครับยังไงก็ เยี่ยมเยียนแวะชมได้นะครับศรีบนแท่นหมู่ที่สิบสามสวัสดีครับ
อะไร
ท่านี้นะพ่อ มีเสียงด้วย
ยังเมื่อแรงก็ได้ บอเล็กบัตรเถอะนะ